เฮ้ยแยกเลยพอเลย หยุดเลยหยุดเลยหยุดคู่เลย
แม่ดูดิเขาเริ่มก่อนนะดู
หยุดเลยหยุดเลย
แม่พูดไปเลยดีกว่าแม่จะเลือกใคร
ไม่เลือกทั้งคู่เลยปาทีไรตีกันทุกทีเลยไม่เอาไม่หยุด
ฮัลโหลหลิน อยากตัดไม้ต่อปะ
ทำไม
เอาไม้มาให้100 อันเด็กถ้าไม่อยากตายอ่ะ
อันนี้คือขู่
ไม่ได้ขู่มันคือค่าที่
กินทำไม
เอามา100 อันดิ
ดูนี่แม่ดูนี่ แม่ดูนี่
มันคือค่าที่
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยว
ไปดิ เอาอะไรตัววะ
เอาเอดีมาไหมน่ะ
เอามา เดี๋ยวหนูเอาไอดีให้แม่ละกัน อย่าพึ่ง ไงล่ะ ไม้ร้อยอัน เฮ้ย
ตาย
ได้
เธอหลินเป็นอะไรไม่รู้
เห็นนะ โอ้ย ก็ไม่ได้ฟาร์มดีแล้วเนี่ย ทีม
แม่จัดการเลย
นี้ไม่จบ กูว่าศึกนี้ไม่มีจบเอา
แม่จัดการเลย
ไอ้นะ
ป่าต้องแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อจบศึกเอดีหมดแล้ว
ไม่มีเอง เฮ้ยเร็ว ไม่มีเอเดีย เอออุ้ยหงุดหงิดว่ะ
ดูไม่เกี่ยวนะแม่ แม่ชุบเลย
ไอ้ไก่
โทษ
ไอหมาหัวเน่าไปไกลเลย
ไอ้ไก่ข้าเจ็บไก่ไก่ข้าเจ็บข้าเจ็บไก่ ไก่ไม่ใช่เจเจ็บข้าเจ็บไก่
ไอหมาหัวเน่า
บาหัวเน่าอะไร
เฮ้ยไก่ไก่ข้าเจ็บข้าเจ็บไก่
แกนั่นแหละบาหัวเน่า
ข้าเลือดลด ข้าเลือดลดเองข้าเลือดลดอยาตีกัน เอ้ยแยกเลยพอเลย หยุดเลยหยุดเลยหยุดคู่เลย
แม่ดูดิขอเริ่มก่อนนะ ดู
หยุดเลยหยุดเลย
แม่พูดไปเลยดีกว่าแม่จะเลือกใคร
ไม่เลือกทั้งคู่ละมาทีไรตีกันทุกทีเลยไม่เอาไม่หยุด ไม่งั้นจะเอาพิษทั้งคู่เลยนะเอา ฝรั่งนี้เข้ามาปะ
อืม
ไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวลองต่อ เดี๋ยวลองต่อคิวดูก่อน
โอเค บ๊ายบาย
ถ้าสมมติว่าทุ่มครึ่งเลยทุ่มครึ่งแล้วถ้าเข้ายังเข้าไม่ได้ก็ไม่เข้าแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวไป
โอเคบ๊ายบาย
กองไฟที่นู่น
ได้ได้บ๊ายบาย
ได้ แม่ต่อยหนู
เอ้ ย เจอกันไม่ได้เลยอยู่แก๊งเดียวกันมาก่อนจะมาตีกันอีก
โอ้โห แม่ ในแกงก็ดี
โอ้ย
งั้นหนูออกก่อน แม่ต้องคุมพฤติกรรม นางนี่ด้วยนะ เข้าใจไหม
อ่ะโอเคยัง
ดีมาก ไปแล้วนะแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคไอหมาหัวเน่า
แกอะไรหมาหัวเดาแกไปใส่หูแมวตามคนอื่นเถอะแม่นี่เขาใส่คู่กันตั้งนาน
มีคนบอกให้ใส่
ฟังนะ
มีคนบอกให้ใส่
ใคร พายกระซิบหรือเปล่า
อะไรนะ
อย่ามาโบเมนะ ยังไงฉันก็สำคัญกว่าแก แกจะ
จริงเหรอ
แกใส่กันโลกของแกไปเลย
ใส่ไปไหนอ่ะ